สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบันทิตาสมาน เป็นนักแสดงนำในเรื่องรับบทเป็นบันทิตา หัวหน้าคณะกรรมการนักเรียน ผู้มีอุดมการณ์ที่ยึดถือความถูกต้องเสมอค่ะ
ผมเด็กชายอาดิลังเจ๊แม รับบทเป็นเพื่อนสนิทของบันทิตา และเป็นคนที่ซื่อตรงครับ
ซันวีนาเล็บโตหมุดเป็นเพื่อนร่วมห้องเดียวกับบันทิตา ซึ่งเป็นคนช่างสังเกตค่ะ
ผมเด็กชายโกเมนเอียดวารี รับบทเป็นหัวโจกประจำห้องเรียนครับ
หนูนางสาวอารยาเจดุหมันค่ะ รับบทเป็นเพื่อนสนิทของโกเมน เป็นคนที่มีนิสัยไม่กล้าขัดใจคนอื่นค่ะ
แรงบันดาลใจของเรื่องนี้สำหรับหัวข้อ เปลี่ยนตอนจบ พวกเราต้องการให้ผู้ชมตระหนักคิดถึงประเด็นที่ว่าจะเป็นอย่างไรหากคนที่รักษาความถูกต้องกลับกลายเป็นคนทำผิดเสียเอง โดยมีการหยิบยกเอาการทุจริตภายในโรงเรียน โดยเฉพาะเมื่อต้องพบเจอกับสถานการณ์ที่ผู้อื่นกระทำผิดทำให้นำมาสู่ความรู้สึกลังเล และแรงกระตุ้นภายในจิตใจ ซึ่งเราสามารถเป็นคนเลือกเองได้ว่า อยากให้ตอนจบของเรื่องนี้เป็นอย่างไร จนได้ออกมาเป็นเรื่องก่อนถึงจุดจบ
ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของบันทิตา หัวหน้าคณะกรรมการสภานักเรียน ซึ่งเป็นคนที่ยึดถือในความถูกต้องเสมอมา จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอได้พบเจอกับสถานการณ์บางอย่าง ที่ทำให้เธอเกิดความลังเลในใจว่า ควรจะทำอย่างไรต่อไป และสิ่งที่เธอเลือกทำจะเปลี่ยนตัวของเธอไปตลอดกาล
ปัญหาและอุปสรรคในการถ่ายทำก็มีหลายอย่างครับ เช่น การถ่ายในจุดที่มีสภาพแวดล้อมเสียงดัง พวกเราต้องไปหาจุดที่มีเสียงรบกวนที่น้อยลง หรือบางจุดที่แสงไม่สวย ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรือมุมกล้องให้ดีขึ้นครับ
พวกเราอยากให้ผู้ชมตระหนักได้ว่าทุกการตัดสินใจของเรา มันมีผลกระทบตามมาเสมอ และเราควรเป็นคนเลือกเองว่าควรจะทำอย่างไร โดยไม่ลืมที่จะยึดถือความถูกต้อง ความซื่อสัตย์และความสุจริตในใจเสมอ
เบื้องหลังค่ะ
พร้อมนะ ฉันเห็นคุณครูแอบเอา โพย ไม่ได้มาเรื่อยแต่วะ
ใช่เลยก็บอก
ใช่เลย ที่แล้วไปเที่ยวก็สนุกนะไปเที่ยวจะไปที่ไหนเนี่ย เห็นไม่ได้หรอ ได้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  อะไรอะไร
เอาหรอกฉันแค่คิดว่าโรงเรียน
อันนี้นี่มา
อย่าให้เห็นแหละ ต้องเห็นเฉลยอะ
พูดไปตามบทเลย